เขาบอก เสื่อมแต่มันก็เสื่อมนี่อัตโนมัติน่ะ
บ่ได้ ไอโฟนบ่ได้อัตโนมัติได้
มันดับมันก็เสื่อม
ก็ใส่แต่แดง
ใส่ทุกอย่างที่ใส่ได้ เอามาเลย เอ้ย พริกก็ใส่เยอะๆ อยู่นะ เขาจะไปนาอยู่มื้อนี้
เดี๋ยว
นี่เจ้า ฮะ ก็พี่อันมาแล้วสวย <laughs> ไปอยู่
จ้า แล้วเราก็พูดลำ
อ๋อ แล้วลูกเขยคนซอยเหรอ คุณเป็นรถไถผ่านอยู่สะดอก คนละมัน ฮะ มาแล้วนี่มันค่ำแล้ว ผมก็ไปจ้า ไปโน่นเลยก็มา
ข้าวมากินเนื้อย่าง ไม่ไปล้างมือกันเลย
อะไร เป็นไร ผมเป็นไรลูก เจ็บตัว
ฮะ เอาของค่อยสาแล้วของตัวเองล่ะ
ของค่อยตัว
อ้าว ทำไมไม่เอาของตัวเองล่ะ
ค่อยบ่ได้มี
แล้วแม่จะเอาอะไรล่ะ
ต้องใช้ สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ สวัสดีสองคนดู
ทำไมผักเอาแต่ตัวเองล่ะ
คนว่าจะเศร้าเสือแล้ว
โอ้ยเนาะ
เอาไหม
ผักก็เอามาหน่อย
ที่นั่นเราไปซื้อเอา
ผักก็บ่แบ่งเมีย
เพราะว่าข้อยบ่ได้เคยได้จับ ข้อยจะได้จับเองครับ ข้อยได้ซื้อ
มาลูกมา อ่ะ เดี๋ยวแม่จะอาบน้ำก่อนนะ ซึ่งตัวสุทธิพงษ์ ดี
เอาสาย
เงี้ยว อยู่นั่นแหละ จะมาทำไม โอ้ย มา มา อยู่นั่นแหละ จะมาทำไม เอาไป เอามาขนมตัวเองน่ะ จะกินอะไรอ่ะ ลูกนี่
ขาวขาว
ลูกก็อยากมาพอลูก
เย็น
ฮะ
เย็น
อามามาไอจะทำอะไรพ่อป้อนลูกด้วย โอ้ปมบวย ป้อนลูกด้วย
พ่อเผ็ดลูก
พอเสิร์ฟมาเพชร
ได้อยู่มั้งเยอะ
อืมได้อยู่ โอ้ยดูหน้าแม่สิไม่เอาไม่เอา
บ่กิน
จะเอาอะไรล่ะ
ดูมัน ยังไม่กิน
หืมเอา
อะไร ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะครับพี่น้อง
เล็กแห้งวันนี้น่ะ ที่ตุสี ยายมึมเส้นจะติดกันนะยายมึม
ขอคนละไลค์หน่อยครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ของก่อนแซ่บๆพี่น้อง ขอก๋วยเตี๋ยว แซ่บทุกกอง
อะไรสองลูก <laughs> อะไรสองลูก
ทักทายก็ได้นะครับ
ขายหน้า
อย่าทำของพ่ออย่าทำของพ่อ อย่าทำของพ่อ
เอ๊ะ <laughs> ลูกก็อยากมีส่วนร่วมเลยนะ ลูกก็อยากเบิ่ง
ก็พี่น้อง ขอก๋วยเตี๋ยวจากทุกเรา
จะใส่พริกของค่อยเหรอ
อืม นิดเดียว
ค่อยไม่ใส่ของค่อยหรอ
เราจุดที่เงี้ยเขาจะบอก
อ๋อ
อืม เหนียวหก เป็นลมเลยครับบ้าง
โอ้เฮียเราอยู่ห้องเดิม
ไม่จบบัวเข้าบัวเข้า มันจะว่าเหียหกเราจุดที่เงี้ย
อ๋อ
สบาย
คือทีเนี้ยแล้วมันปิวอารมณ์อ่ะ ล้าง
ถึงตัวหกเหลี่ยมเนี่ย
หึ
ถึงตัวหกเหลี่ยมจะย่าเหรอใช่ไหม
อืม ไปติดตามสิครับ เออเขามันอยู่น่ะป่าก็เบิ่งมีแตะกอไม้กอต่อบ่ฮู้แล้วเลย
อืมอยู่ในกลางบ้านใช่ไหมเรานี่เรามีตัวหกครับ
อืม
เบอร์ทางเบอร์เจอครับ
อืม เห็นแม่เจ้าขนาดเขากวดไปได้ยังอีกหกสื่อนี่ แต่เราก็บ่ค่อยจื้อดอก
อืม ของพี่น้อง
หึ
ขอ ไอ้เนี่ยลูก เว็บ
อืม
พอละ คอมเมนต์ก็ได้ คอมเมนต์ก็ได้
Машинка поехала. И остановилась. Долго. У тук-тука получилось. Дятел Тук-тук нашел водителя. Машинка везет его на резиновый стул. Как весело птичкам играть вместе. Поиграем еще.
ลูกข่อยก็งงหัวขึ้นเลยเนาะลูกข่อยก็ได้
อืม
Совенок Хоп-Хоп. Совенок Хоп-Хоп делает зарядку. Рык. Хоп-Хоп прыгает в бассейне с шариком. Хоп-Хоп.
อืมเพื่อนจะมาแล้ว
Здравствуй. Ты ищешь своего друга?
พักเที่ยงเหรอไปทำงานเหรอ
Вот же он. Бежи.
หนอนมันจืดเนาะ
อืม
Дятел Тук-Тук тоже прыгнул в бассейн. Теперь птички играют вместе. Полный шариков.
ไปตั้งค่าอัน
О, это что?
ทำเดี๋ยวออก
Тук-тук. Смотри, Тук-тук. Сюрприз. Ой, сюрприз утонул. Ныряй, Хоп-Хоп. <laughs> Теперь вместо совенка в бассейне плавает бугорок из шариков.
เลือกข้อมูลธุรกิจของคุณ
Дятел тоже ищет оранжевый сюрприз. Куда же он подевался? Птички.
ชื่อตามกฎหมาย
Нашли.
มันคือขึ้นว่าไม่รู้จักจ้ะ
Птички, а вы знаете,
ทักทายครับ
что вы нашли?
วรีรัตน์
Шарик?
รั
Нет.
ตน รุ่งงาม
Вот шарик.
แซ่บๆกันครับเมื่อไรล่ะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับ
Тук-тук думает, что это воздушный шарик.
เดี๋ยวเราอยู่ไหน
Похоже? Не очень.
โอ๊ยไม่มันคันคายลูก
น้ำพอกินมาละ ถ้ากินเลยน้ำพอ
น้ำเจ้าก็อยู่
Виноград маленький,
เอามือคนไหม
พวกเจ้าผู้ใดเปลเอง
его можно есть.
เอาเดี๋ยว
Приятного аппетита! Подумайте еще, что это такое? Догадался Хоп-Хоп? Совенок включил планшет.
ถ้ากินขอเที่ยงนะคุณน้อง
Это
ขอเที่ยงนะ
มันคันคายลูก วิก
И в этом яйце жил птенец.
ไม่ไปอาบน้ำเหรอ พ่อเขาขึ้นดู
А потом птенец вылупился и вырос.
พ่อกินหน่อย
Птицы высиживают яйца, и из яиц вылупляются птенцы.
พ่อกินหน่อย อ๋อ เออเดี๋ยวซื้อมาไหมบ่ได้กินแล้วมาซื้อมาแล้ว
Куда делось ваше оранжевое яйцо?
อืม
บ่ได้ปั่นเพื่อกินแล้วซื้อมารอบนึง
อย่ามาใกล้แม่อย่ามาใกล้แม่หมา
На нем сидит дятел.
น้ำซุปกลมๆครับพี่น้อง
วิก
น้ำซุปกลมกล่อมมากเลยครับ
Игрушечные яйца высиживать не надо.
ก๋วยเตี๋ยว
О,
บ่ได้ ปั่นเพื่อกินแล้วปั่น
อืม
บ่ได้ปั่นคนกินแล้วบ่พอกินพอกินได้
Давайте просто
อืมแม่คันตายหมา
Кораблик!
เฮ้ยหัวหนังก่อน
В этом игрушечном яйце был спрятан кораблик.
บ่ทันละ ตามด้วย บอกพ่อมา
Запустим кораблик в наше море из шариков.
บ่กิน ลองข้าวเดี๋ยวขนมมาพี่น้อง กินบ่ กินบ่
Тук-тук дует, и кораблик плывет.
กินบ่
ฮะ มาใส่ลงค่อยให้มันเผ็ดเฮ้ยเพราะไม่เคยใส่พริกอ่ะ
เหรอ
อืม พอแล้วลูกพอแล้วพอ
А это что?
ตามด้วยชาเขียว กลมกล่อม
บอกให้ทราบเกี่ยวกับธุรกิจของคุณ เราจะใช้ข้อมูลนี้เพื่อตั้งค่าโปรไฟล์ รายงานภาษีและชำระเงินให้คุณ
บ่ถามเพื่อนเดี๋ยว อร่อย บ่าวนัวหัวมนครับพี่น้อง กินข้าวกันหรือยังครับ กินข้าวกันหรือยัง
Совенок Утро. Совенок Хоп-Хоп еще спит.
แซ่บๆ
ยับออกก่อนยับออกก่อน
Это
แม่เอ็ดนี่เหรอ
มาม่า ก๋วยเตี๋ยวมาม่าครับเนี่ย
Он мешает Хоп-Хопу спать.
นะพ่อกินหน่อย พ่อกินหน่อยขออันนึงอันนึง
Не бойся, Хоп-Хоп. Тук-тук пришел.
อันนึงก็บ่ได้
Он прогнал комара, который хотел тебя укусить.
บ่ต้องเอาสีไข่เข้าไปเนาะบ่ได้สีไปนำเนาะบ่ต้องเอาไปนำสีพี่กัน
Комариные укусы – это очень неприятно.
บ่ได้ไปนำ บ่ได้ไปนำได้สีพี่กัน ไปสองคนทำไมนะเฮาเนาะ บ่ได้ไป สีพี่กัน
Комар!
นี่ผู้เดียวเลย
Хоп-Хоп незаметно крадется к комару.
บ่ได้ไปนำ ทำอะไรอยู่เหรอครับอ๋อพักเที่ยงครับ
Баба! Улетел.
พักเที่ยงกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
<laughs> Птички пытаются догнать комара.
สีข้าว สีข้าวเสร็จพักเที่ยง
Смотрите,
เดี๋ยวจะไปสีข้าวต่อ
он вылетел в окно.
นะ
อืมอืม
พักเบรก
อืม
Комар куда-то улетел. Ой, осторожнее, совенок. Что это? Это твоя новая игрушка?
ทักทายก็ได้นะครับทุกคนพูดคุยก็ได้นะครับ
Тук-тук, это не настоящий комар. Остановись. Это просто рисунок на игрушке.
เพิ่มข้อมูลทางธุรกิจใหม่เหรอ
บ่รู้เขาก็บ่เคยตั้งค่าเนาะ อ่ะพ่อกินหน่อย ขี้ถี่รู้ไปนี่
ไปเอาเข้าขึ้นแล้วนะ อย่าเพิ่งตั้ง
โยขึ้นก็นั่งก่อนไหมเอ่ย เออไม่ขี้ถี่ เออไปนั่งแล้ว ผมรับตายนี่ สวัสดี14ทุกผู้ชมนะครับ คอมเมนต์ผมด้วยนะครับขอคนละไลค์หน่อยครับ กดไลค์ให้หน่อยครับผม ขอคนละไลค์หน่อยครับ
เออ
ครับขอบคุณครับ วาลีรัตน์ขอบที่เข้ามาดูความรับชมกันนะครับขอบคุณมากครับ
โย เหงา ชีวิตทำไมเป็นคนแบบนี้
จุกกระปุกนะครับ
โอ้ยบวิกห่วย
ขออนุญาตเข้างานนะครับไปสีข้าวต่อนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะครับตอนเย็นประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนี่แหละตอนเย็นเดี๋ยว มาไลฟ์ใหม่ ฝาก ตอนเย็นฝากเขาไปรับชมกันด้วยกันนะครับทักทายกันด้วยครับตอนเย็น สำหรับตอนนี้ก็ ขอตัวไปสีข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่เสร็จ ข้าวเยอะ วันนี้ได้ข้าวมาเยอะ <coughs> สีข้าว สวัสดีครับ